เปิดกล่องสุ่มเครื่องเขียนจากร้านใน ไอ จี กว่า หนึ่งร้อย ชิ้นค่ะ
Nonny dot com.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง nonny.com มันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเห็นพัสดุตรงหน้าเราไหมคือแบบเยอะมากๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปแกะพัสดุตามคำขอกันนะคะ ซึ่งแบบว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะคะ แบบอยากดูคลิปแกะพัสดุมากๆเลย วันนี้ก็จัดให้แบบจุใจเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่พัสดุธรรมดาค่ะ เป็นพัสดุกล่องสุ่มเครื่องเขียนนั่นเองค่ะ หรือว่า Lucky Box นั่นเองนะคะ ถามว่ากล่องสุ่มเครื่องเขียนคืออะไร ก็เป็นการที่ร้านค้าเขานะคะ จัดของจัดเครื่องเขียนมาให้เรานะคะ โดยที่เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จัดเป็นแบบตามราคานะคะ อย่างเช่นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะไรเงี้ย แล้วแบบมูลค่าของก็อาจจะได้เกินหรืออาจจะได้เท่ากับราคาที่เราจ่ายไปนะคะ ก็แล้วแต่ร้านค้านะคะ เพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นการ Lucky Bag นะคะ เป็นการสุ่มนั่นเองเนาะ วันนี้นะคะเราก็เลยจัดการนะคะทำการสั่งกล่องสุ่มมาทั้งหมด เจ็ด ร้านค้าใน ไอ จี ค่ะ ซึ่ง เจ็ด ร้านค้าที่เราสั่งมาทั้งหมดนี้นะคะ โดยรวมก็ประมาณ ยี่สิบ กว่ากล่องนะคะ แล้วก็มีแบบซองด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปเริ่มแกะกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่กล่องแรกกันดีกว่านะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือคัตเตอร์นั่นเองนะคะ อันนี้เราสั่งมาจาก ไอ จี Post It Note ดี ไอ วาย นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น ไอ จี ไว้ให้เนาะเผื่อใครอยากไปสั่งตามกันนะคะ ก็จะแพ็คอยู่ใน Bubble Wrap แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Lucky Bag สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่คือได้เยอะมาก เราจะเริ่มจากอันไหนก่อนดี อย่างที่เห็นอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีเป็นเทปค่ะ อันนี้ก็จะเป็น deco tape นะคะ มีทั้งหมดสองลาย ลายแรกจะเป็นแบบว่าผู้หญิงแบบเนี้ย ดูดิ น่ารักมาก แล้วก็จะเป็นลายเหมือนแบบว่า คือลายเยอะมาก ทุกคนมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่นะคะ ปกติเทปก็ราคาม้วนละประมาณร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ นี่ได้มาสองม้วนนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นนี่เป็น memo pad นะคะ หรือว่ากระดาษโน้ตนั่นเอง มีเป็นลายน้องหมาอาบน้ำนะคะแบบนี้ แล้วก็ลายผู้หญิงค่ะ อันนี้จะเป็นโทนชมพูนะคะ เป็นแบบพีชพีชแล้วก็เป็นลายไดโนเสาร์ค่ะ ตัวนี้ด้านหลังเขาเขียนราคาว่า หกสิบเก้า บาทนะคะ ได้มาสี่อันเลย แล้วก็มีนี่สติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ มีหลายลายมากๆเลยนี่ให้ดูคร่าวๆนะคะ ดูดิ คือแบบ oh my god ร้านนี้ของน่ารักเยอะมาก ดูทุกคน <gasps> ได้หมดนี่เลยอะอย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นคล้ายๆแบบว่า study plan นะคะ คือจะให้เขียนวิชาแล้วก็เขียนเวลานะคะ เป็นแบบสมุดฉีกเนาะทุกคน น่ารักมาก ดูสิ ก็ร้านแรกนะคะ Post it Note ดี ไอ วาย นะคะ กล่องสุ่มราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ใครสนใจก็ไปสั่งกันได้นะคะ น่ารักมาก คือดี มาต่อที่กล่องต่อมากันนะคะ จาก ไอ จี Jip Joy Shop นะคะ เป็นกล่องสุ่มราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ช่วงนี้แบบว่าจะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมทุกคนก็สั่งกล่องสุ่มเครื่องเขียนมาลุ้นกันนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นของแถมนะคะ เป็นกระดาษโน้ตมาให้ค่ะฮาดานี่เป็นกล่องสีฟ้าแบบนี้นะคะ กล่องสุ่มแบบน่ารักมาก เป็นเทปแบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่ด้านในจะเป็นแบบสติกเกอร์เล็กๆแบบนี้นะคะ เป็น liquid น้องหมีสีฟ้าค่ะ กระดาษโน้ต checklist อันนี้ไว้เขียนแบบว่าบันทึกนะคะว่าแบบเออเรามี list to do อะไรบ้างเนาะ นี่ทุกคนได้เป็นเซตปากกาลูกลื่นนะคะ ของซากุระเนาะทั้งหมด หก แท่งใช้ได้ทั้งเทอมเลยนะคะนี่ หมดแล้วนะคะ สองร้อยยี่สิบ บาทจากร้าน Jip Joy Shop ค่ะ ต่อมานะคะจากร้านตามใจ Shop Official ค่ะ อันนี้เราสั่งมาเป็นกล่องสุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ซองสุ่ม ห้าสิบเก้า บาท มีของแถมมาให้ด้วยนะคะ เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยเป็นดอกไม้ นี่ ก็จะมีเป็นซองสุ่มนะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็เป็นกล่องสุ่มราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดจากซองสุ่มกันก่อนนะคะ ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม เดี๋ยวเราจะสุ่มออกมาแล้วกันเนาะ มีเป็นสมุดโน้ตนะคะ แบบนี้ เป็นกระดาษโน้ตลายกาแล็กซี่ค่ะ เป็นสติกเกอร์นะคะ ลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลย สติกเกอร์วงกลมจิ๋วๆนะคะ เหมือนเป็นซองสุ่มซ้อนซองสุ่มอีกอันหนึ่งเลย <laughs> ต่อกันค่ะยังไม่หมด สติกเกอร์ลายหัวใจสีรุ้งนะคะ เป็นยางลบลายกวางแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยอะเหมือนเป็นแบบโมเดลเลยอะแล้วก็มีเป็นเทปทั้งหลายนะคะ ได้เทปมาเยอะมาก อย่างสุดท้ายเป็นไส้ดินสอกดนะคะ นี่เลยสำหรับ Lucky Bag ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ต่อมาเรามาเปิดกล่องสุ่มกันบ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์อีกแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นเทปอีกสามม้วนนะคะ ดินสอกดลายหัวใจ เป็น memo pad นะคะ ลายน่ารักมากเลย มีเป็นสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็นี้เป็นกระดาษโน้ตนะคะ เราไม่เคยเห็นแบบนี้เลยทุกคน เป็นลายแบบเหมือนทะเลท้องฟ้านะคะ อย่างเงี้ย อุ๊ยแบบเก๋ๆ เราสามารถไปตกแต่งห้องหรือว่าตกแต่งแบบ planner ได้นะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีโปสการ์ดอีกนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เฮ้ยลายน่ารักมากดูดิ แล้วก็กระดาษโน้ตเต็มเลยค่ะ มีนี่ด้วยทุกคนไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เป็นกระจกแบบนี้ งงเลย มีกระจกอยู่ในเครื่องเขียนด้วย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ได้ใช้แน่นอนกระจก แล้วก็ซองสุ่มซ้อนอยู่ในกล่องสุ่มอีกแล้ว เป็นสติกเกอร์ค่ะ ลายแบบน่ารักน่ารัก ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับซองสุ่มแล้วก็กล่องสุ่มจากร้านตามใจช็อปค่ะ ได้ทั้งหมดนี้เลย ต่อมานะคะจากร้าน Mindes Shop ค่ะ นี่เลยเป็น Lucky Box สองร้อยสี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ Lucky Bag ห้าสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้น่าจะเป็นซองสุ่ม ห้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็เป็นกล่องสุ่ม สองร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ร้านนี้เขามีของแถมมาให้ด้วย เป็นกระดาษโน้ตนะคะ เรามาเริ่มจากซองสุ่มกันดีกว่า นี่นี่เป็นของที่เราได้มานะคะ มีปากกาค่ะ แล้วก็เทปอีกแล้ว เราเจอส่วนลดมูลค่า สิบ บาทอยู่ใน Lucky Bag ด้วยนะคะ นี่จะเป็นพวกกระดาษโน้ตค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ น่ารักมาก มีโปสการ์ดด้วย มีเป็นสติกเกอร์หัวใจค่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับซองสุ่ม เรามาต่อกันที่กล่องสุ่ม สองร้อยสี่สิบเก้า บาทกันนะคะทาดา เดี๋ยวจะสุ่มออกมานะทุกคน โอ้ เทปอีกแล้วค่ะ กล่องนี้ได้เทปมาสี่ม้วนนะคะ มีเป็นสติกเกอร์ค่ะ กระดาษโน้ต แล้วก็มีเป็นพวก memo pad นะคะ กระดาษโน้ต สติกเกอร์อะไรอย่างงี้เนาะ เจอเทปอีกม้วนหนึ่งค่ะหูทุกคนได้สติกเกอร์เยอะมาก มีสติกเกอร์แบบเป็นแบบตัวหนังสือนะคะ พวก memo pad ค่ะ กระดาษโน้ต checklist เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ยุคเก้าสิบนะคะ นี่เลย เป็นแบบ rainbow rainbow อย่างเงี้ย ไว้ใช้ตกแต่งเคสโทรศัพท์จะน่ารักมาก มีปากกาดาวมาหนึ่งด้าม อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะ จากร้าน Mindes Shop นะคะ ได้มาทั้งหมดนี้เลย ซองสุ่มแล้วก็กล่องสุ่มนะคะ คือแบบส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะเป็นเทปกระดาษโน้ตแล้วก็สติกเกอร์นะคะ จะเยอะมากๆเลย ต่อมาเป็นแบบซองกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นซองสุ่มโทนสีชมพูนะคะ เราสามารถเลือกโทนสีได้ที่เราชอบนะ อย่างเช่นแบบเราชอบสีฟ้าก็บอกให้พี่เขาจัดสีฟ้าให้ได้นะคะ เป็นซองสุ่มราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จาก ไอ จี Fantasy Stationery นะคะ อันนี้แหละต้องเรียกว่าแบบซองสุ่มของแท้ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวสุ่มหยิบออกมาดีกว่า ทุกคนอัดแน่นเกินถุงขาดออกมาเลย มีเซ็ตกล่องดินสอ My Melody นะคะ แล้วก็มีดินสอไม้บรรทัดด้วยนะคะ นี่สำหรับเด็กๆเนาะอันนี้ แล้วก็มีปากกาสีชมพูนะคะ ได้มาห้าแท่งเลย ดูดิ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น My Melody นะคะ มีอันนี้ด้วยอ่ะทุกคน คือแบบน่ารักอ่ะ เป็นแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างเงี้ยไหลได้นะคะ มีเป็น liquid tape ด้วยทุกคน แต่ว่านี้เราไม่เคยเห็นเลยอะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ กระดาษโน้ต My Melody ค่ะหุยอันนี้ได้มาเป็นเซตไฮไลท์เลยทุกคนดูดิ สีน่ารักมากอะได้แบบทั้งหมด หก แท่งนะคะ มีสติกเกอร์ค่ะ ก็เป็นเทปนะคะ อย่างสุดท้ายเป็นสมุดโน้ต <laughs> อันนี้เป็นสมุด My Melody นะคะ ไว้จดได้ เป็นโทนสีชมพูนะคะ จากร้าน Fantasy Stationery นะคะ ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมากล่องใหญ่มากจาก ไอ จี overjust stationery นะคะ มาดูกัน อันนี้จะเป็นซองสุ่ม สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ทั้งหมด สอง ซอง ได้เทปมาอีก ห้าม้วนนะคะ นี่จะเป็นเหมือนแบบเทปสไตล์เกาหลีอะทุกคน อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ อยู่ในซองแบบนี้ เป็นกระดาษโน้ตค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ แต่ว่าน่าจะต้องตัดเองเนาะ มีแบบหลายลายมากนะคะ อยู่ในแพ็ค อันนี้จะเป็นเซตแบบว่าโปสการ์ดตกแต่งห้องนะคะ นี่เลย คือแบบข้างในนะคะ เขาก็จะมีสติกเกอร์ มีโปสการ์ด มีแบบอะไรมาให้เยอะมากเลย เป็นของเกาหลีนะคะ ก็อันนี้จะเป็นซองสุ่ม สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ซองแรก มาดูซองที่สองกันค่ะ ของเยอะมากเลยอะ มี memo pad นะคะ แล้วก็ checklist ค่ะ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์เนี้ยเราชอบมากเลยทุกคน มันจะเป็นแบบว่าแปะบอกอารมณ์นะคะ เราจะไว้จด diary หรือว่า planner ก็ได้นะคะ แบบเออวันนี้เรามีความสุขหรือว่าหน้าเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถแปะได้เลย มีเทปมาอีกแล้ว เดี๋ยวล่าสุดนี้จบคลิปนี้เปิดร้านขายเทปได้เลยทุกคน ได้เทปมาเยอะมากอะ่ะ แล้วก็เทปสีพาสเทลนะคะ เป็นเซตแบบนี้ มีสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็เป็นสมุดฉีกนะคะ ลายแบบน่ารักมาก หมดแล้วนะคะสำหรับซองสุ่ม สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สองซองนะคะ จากร้าน Overjust Stationery ค่ะ ต่อมานะคะส่งมาจาก ไอ จี my happy box dot b k k ค่ะ ก็มีเป็นซองสุ่ม หนึ่งร้อย บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็กล่องสุ่ม สี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเหมือนกันค่ะ ซึ่งร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นแบบการ์ตูนซีรีส์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ มีเป็นดินสอนะคะ Toy Story นะทุกคนนี้จะเป็นเอเลี่ยนนะคะ แล้วก็มีเป็นปากกานี้ค่ะ สีฟ้ากบเหล่าดินสอปอมปอมปูลินค่ะ ด้านหลังมีกระจกให้ด้วยนะ แบบเออเอาดินสอมาส่องกระจกได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นยางลบโดเรมอนค่ะ ไม้บรรทัดเอเลี่ยนคือเป็นคนชอบแบบเอเลี่ยนมากเลยทุกคนอันนี้น่ารักมาก แล้วก็เป็นเซตไฮไลท์นะคะสามสี นี่นะคะทั้งหมดสำหรับซองสุ่มหนึ่งร้อยบาทก็คือเป็นแบบว่าการ์ตูนหมดเลยนะทุกคน Toy Story โดเรมอนปอมปอมปูลินอะไรอย่างนี้มาหมดเลยนะคะ ต่อมามาดูที่กล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทกันบ้างค่ะ ที่อันนี้มีการแบบว่าห่อกระดาษมาด้วยนะคะ มีไฮไลท์สีรุ้งหกสีค่ะ มีปากกาคู่นะคะ แล้วก็เป็นยางลบ Monster ค่ะ liquid ลายหัวใจแต่ก่อนอะฮิตมากทุกคน เป็น liquid สองอันนะคะ แบบนี้สามารถแบบแยกแล้วก็ประกอบกันได้ เป็นยางลบอีกก้อนนะคะ อันนี้เป็นที่หนีบกระดาษลายกุเดทามะ ก็มีดินสอมาเหมือนกันค่ะ ไม้บรรทัดกุเดทามะน่ารักมากอะคือเรากำลังขาดไม้บรรทัดอยู่พอดีเลยนะคะ นี่ก็ได้เอาไปใช้เปิดเทอมแน่นอน อันนี้เป็นกระดาษพับดาวค่ะ เราก็สามารถเอาไปพับในห้องเรียนได้นะคะ ตอนเบื่อๆ ทุกคนนี่ เป็นเซตปากกา Hello Kitty นะคะ ทั้งหมด สิบสอง สีอะดูดิ เป็นแพ็คแบบนี้เลย เป็น Hello Kitty ด้วยน่ารักมาก ก็หมดแล้วนะคะสำหรับกล่องสุ่มจาก ไอ จี my happy box dot b k k นะคะ ใครสนใจก็สามารถไปสั่งได้เลยนะ เพราะว่าเขาก็มีแบบขายแยกแต่ละชิ้นด้วยนะคะ เผื่อแบบใครอยากได้อันไหนนะคะ ก็ไปสั่งกันได้เนาะ มาถึงกันที่กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ บอกเลยว่ากล่องนี้แบบจัดเต็มมาก มาเปิดกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเทพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นซองสุ่มเครื่องเขียน ห้าสิบเก้า บาททั้งหมด สิบสอง ซองนะคะ จากร้านปยันใหญ่ค่ะ นี่เลย มาเริ่มกันที่ซองแรกค่ะ ได้เป็นเทปนะคะ สามอันลายน่ารักมากอะซองต่อมา ว้าว ซองนี้จะเน้นไปที่ Memo Pad นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ ต่อค่ะ Memo Pad แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ลายแบบน่ารักมากอะแล้วก็มีเทปสีรุ้งนะคะ อันใหญ่ อันนี้ลายน่ารักมากจริงๆซองที่สี่ค่ะ มีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจด้วยอันนี้ เอาไปห้อยกระเป๋าได้นะ เป็นพวงกุญแจหมีนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีเป็นกระดาษโน้ตค่ะ ซองที่หกค่ะ มีเทปนะคะ แบบนี้สีม่วง กระดาษโน้ตแล้วก็สติกเกอร์ค่ะ แล้วก็มีเป็นดอกอันนี้ด้วยที่เขาฮิตกันนะคะ แต่ก่อนแต่ว่าลืมชื่อไปแล้วทุกคน เป็นสี rainbow น่ารักมาก เป็นแบบเข็มกลัดนะคะ ซองที่เจ็ดเทปค่ะ สติกเกอร์หน้ายิ้ม สติกเกอร์ แล้วก็กระดาษโน้ตค่ะ ส่วนใหญ่ของก็จะแบบคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าไม่ซ้ำกันเลยนะทุกคนแบบแบบไม่ซ้ำเลย ต่อมาซองที่แปดค่ะ เทปค่ะ กระดาษโน้ต นี้เราได้กระจกนะคะ ซ้ำกับร้านที่แล้วเนาะทุกคน แต่ว่าถือว่าในเซตร้านนี้ไม่มีซ้ำเลยนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ค่ะ ซองที่เก้าแล้ว อันนี้แบบล้นซองเลยทุกคนปิดซองไม่ได้ เป็นสติกเกอร์หน้ายิ้มนะคะ กระดาษโน้ต อันนี้เป็นเหมือนแบบบิงโกที่เราให้ทำอ่ะ เป็นกระดาษโน้ตนะคะ ก็สติกเกอร์ค่ะ ซองที่สิบนะคะ ฉีกเลยนะ ตอนนี้ฉีกแบบเละแล้วเทปค่ะปากกาสีชมพู อันนี้มีสร้อยคอด้วยอ่ะทุกคน เป็นสร้อยคอสนุปปี้นะคะ แบบนี้เลย น่ารักมากสีเงิน แล้วก็กระดาษโน้ตค่ะ ซองที่สิบนะคะ เมื่อกี้นับผิดนะทุกคนเยอะจัดสติกเกอร์หน้ายิ้มนะคะ แต่ว่าคนละสีกันอุ้ยแล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ อยู่ในซอง จดหมาย memo pad ปากกาสีม่วงค่ะ ซองที่สิบเอ็ดเทปนะคะ สติกเกอร์ <gasps> เนื้อวากิว <laughs> ไม่ใช่เป็นกระดาษโน้ตนะคะ ลายเบคอนหรือเปล่าใช่ไหมอย่างนี้ทุกคน อันนี้น่ารักมากเราเคยเห็นอยู่นะคะ เป็นแบบพวกเครื่องเขียนเกาหลีนะคะ ที่เขาฮิตกันดูดิ <laughs> เป็นกระดาษโน้ตนะคะ ลายเอ่อเบคอนนะคะ และซองสุดท้ายของวันนี้นะคะ ซองที่สิบสองนี่อันนี้เป็นเทปสีรุ้งนะคะ น่ารักมากเลยอันนี้แบบแปลกใหม่มากทุกคน แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นปึกเลยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ Post-it ลายนมกล่องนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะเหมือนแบบคล้ายๆยุคเก้าสิบนิดนึงนะทุกคนเป็นเงาๆ ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับซองสุ่มเครื่องเขียนนะคะ ทั้งหมด แปด ร้านใน ไอ จี เลยนะคะ ที่ตอนแรกบอกเจ็ดเนาะสรุป แปด ค่ะทุกคนเยอะมากจริงๆเลย แล้วก็รวมๆทั้งหมดนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าซองนะคะ เยอะมาก และเครื่องเขียนทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะนำไปใช้ในวันเปิดเทอมค่ะ แต่ว่าเราคงใช้คนเดียวไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะมาแจกกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจัดเซตเครื่องเขียนแจกนะคะ ใน Facebook Fanpage nonny dot com ค่ะ ตรงนี้เลย ถ้าใครไม่ไปติดตามก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ส่วนกติกาหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะ ในการร่วมกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในโพสต์ Facebook นะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้นะทุกคน เพราะช่วงนี้แบบใกล้เปิดเทอมก็จะวุ่นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ามาแจกแน่นอนนะคะ ทุกคนไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ก็สามารถกดถูกใจ Facebook Fanpage ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาลงรูปใหม่มันก็จะขึ้นมาหน้าฟีดนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบคลิปเลยนะคะ วันนี้แกะแบบจุใจมากสำหรับใครที่แบบสายเครื่องเขียนสายช็อปอย่างเงี้ยต้องไปตามกันนะคะ เพราะว่าเราได้ป้ายยาไว้หลายร้านมากๆเลยนะคะ ก็สามารถไปตามกันได้เลยนะคะ ในแต่ละ ไอ จี เลยสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ และอยากให้เรามาเปิดกล่องสุ่มอะไรอีก หรือว่ามาเปิดพัสดุอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ขอตัวไปฟินกับเครื่องเขียนก่อนนะคะ เยอะมากจริงๆไม่ไหว บ๊ายบาย